สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวาดภาพตัวการ์ตูน 1 ตัวนะคะ ซึ่งใครๆก็รู้จักโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะชื่อว่าโพนี่นะคะ หน้าตาเป็นยังไงนี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนร่างภาพอย่างง่ายๆเลยขั้นตอนในการวาดแล้วก็ระบายสีนะคะ ไปวาดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้วาดเป็นส่วนของหัว ร่างเป็นวงกลม หัวแล้วก็ตัวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาวาดสัดส่วนนะคะ ตรงนี้จะมีนอ เขาเรียกว่าอะไร เขาของโพนี่ ตรงนี้จะเป็นหู เป็นหู ส่วนตา ตาจะวาดโตๆนิดนึงนะคะ ให้วาดตาโตๆไปเลย ข้างนี้จะเห็นแค่นิดเดียวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใบหน้า พอถึงตัว ตัวก็ให้ร่างลงมา ให้มันรับโค้งรับกับวงกลมที่เราร่างไว้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่ขา ทำเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่ความโค้ง เพิ่มความมนเข้าไป ให้กับตัวการ์ตูนของเรานะคะหลังน่าจะประมาณนี้นะ ใส่ความมนเข้าไป ความมน นี่ใส่ท้องนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของตรงผมนะคะ ผมหรือว่าขนบนหัวนะคะ ให้เริ่มจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยผมจะเกือบจะเข้าตาละทำเป็นเส้นโค้ง แล้วก็วาดออกไป โค้งใหญ่ๆนะคะ อันนี้โค้งหงาย โค้งหงายอีก ซ้อนเข้ามา ถึงตรงนี้ ทำเพิ่มอีกช่อหนึ่ง เริ่มตรงนี้นะคะ โค้งขึ้นไป โค้งลง แล้วก็โค้งขึ้น ใหญ่ๆ มาถึงตรงนี้ ตรงนี้โค้งต่อเลยค่ะ นี่ แล้วก็มาเริ่มที่ตรงกกหู ตรงนี้นะคะ นะ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆ ตรงนี้เลย ตรงนี้ให้โค้งใหญ่ๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ ใส่เส้นเล็กๆตรงนี้ ต่อไปเราจะมาทำหาง ปิดเส้นโค้งตรงหลังนิดนึง ตรงนี้ประมาณนี้ นะคะ หางก็จะเริ่มตรงนี้ โค้งออกไปเลยค่ะ โค้งไปเลย อันนี้ก็โค้ง ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ใส่ ยางรัด 1 เส้น แล้วก็ผมโค้งออกมาอีก ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาใส่รายละเอียดของดวงตากันนะคะ ดวงตานะคะ ให้ล่าง เน้นโค้งข้างบนนี้ แล้วก็ใส่ขนตา 1 2 3 เส้น เสร็จแล้ววาดวงกลม ข้างใน 1 อัน นะคะ อีกอันนึง 2 อัน อันเล็กๆอีกอันนึงเป็น 3เอาแค่นี้ก่อน อีกข้างหนึ่ง โค้งมาประมาณนี้ วาดเส้นเพิ่มไปอีก2เส้น นะคะ ทีนี้เราจะมาใส่ปาก กับจมูก นี่ ขนตาตรงนี้เห็นนิดนึง เดี๋ยวเราจะแบ่งเส้นสีนะคะ ตรงผมตรงนี้ ไปจนถึงหาง ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้แบ่งออกไปเลย ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ตรงข้างล่างนี้นะคะ ให้ทำเป็นเงา เงาที่เจ้าโพนี่ตัวนี้ได้ยืนนะคะ ทำเป็นลักษณะวงรีแบบนี้ วงรี วงรี เป็นอันว่าวาดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาระบายสีกันนะคะ เตรียมสีด้วยนะคะ เราจะมาระบายที่ตัวก่อนนะคะ ไปจนถึงเขาตรงนี้ ให้ระบายเป็นสีชมพูอ่อนๆ กดไม่ต้องแรง เอาแค่ส่วนหัวแล้วก็ลำตัวก่อนนะคะ ตอนนี้คุณครูระบายในแนวเฉียงนะคะ เราก็จะระบายอย่างนี้ให้ทั่วทุกพื้นที่ที่เราวาด เป็นแนวเดียวกัน ระบายแนวเดียวกันนะคะ มันจะได้เรียบเสมอกัน มาที่ตัวแล้วนะคะ ตรงขาด้วย เอามาเหมือนกันเลย สีชมพูเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะใช้สีไข่นะคะ ผสมลงไปนะคะ เพื่อให้สีชมพูนะคะ มีความละมุนขึ้น สีก็จะออกชมพูเนื้อๆนี่ เราจะมาผสมกันแบบนี้นะคะ ระบายทับลงไปเลยค่ะ ทับไปเลยทั้งตัวแล้วก็ขา พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นที่เราวาดไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้สีชมพู สีชมพูนะคะ มาทำเป็น ผมตรงนี้ ตรงนี้ให้กดเข้มๆไปได้เลยค่ะ หนึ่งที่ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่งที่ อันนี้เยอะไปนิดนึงละ แล้วก็ตรงนี้ ตรงหางด้วยนะคะ กระจายกระจายสีไปนะคะ จะได้สวยงามแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เอาสี ฟ้า สีฟ้านะคะ มาตรงนี้เลย ถ้าเป็นช่องแบบนี้นะคะ ก็ระบายตามแนวของช่อง ตรงนี้โค้ง ก็ระบายตามแนวของมันไปเลย แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ถ้าส่วนไหนที่มันใช้สีเดียวกันเราก็จะระบายทีเดียวไปเลยนะคะ ตรงนี้ฟ้า ตรงนี้ก็ฟ้า ตรงนู้นก็ฟ้า ก็ระบายรวดเดียวไปเลย เสร็จแล้วหมดแล้วนะคะสีฟ้า ต่อไปเราจะใช้สีเขียว สีเขียวตรงนี้เลย ต่อไป สีม่วง ที่เห็นคุณครูตัดเส้นไว้ก่อนนะคะ เพื่อการไม่ให้เราไประบายไปโดนสีอื่นที่เราระบายแล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะกั้นขอบไปก่อนอย่างนี้ ก็ได้ อ้าวลืมตรงนี้เป็นสีชมพูเข้มด้วยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ อ้าวลืมตรงนี้ด้วย อีกที่หนึ่งนะคะที่ลืมไม่ได้ก็คือในตานะคะ ในตาตรงนี้นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ เป็นสีม่วง ตรงนี้เราจะเว้นขาวไว้นะคะ ไม่ต้องระบายนะคะ ตรงนี้ด้วย แล้วก็สีม่วงเนี่ยให้ระบายตรงส่วนที่เป็นเงาด้วยนะคะ ตรงเงานี้ก็ระบายเข้มๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมสีน้ำตาลนิดนึง เอาสีน้ำตาลมาผสมนะคะ มันจะได้ไม่ดูม่วงจนเกินไป นี่ สีสุดท้ายใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เก็บมือละเอียดนิดนึง สุดท้ายเลย เอ๊ะ ยังไม่สุดท้าย เราลืมตัดเส้นตรงนี้นะคะ สีชมพูที่เราระบายอ่อนๆตอนแรกนะคะ ให้ใช้สีชมพูสีเดิมนี่แหละ ตัดเส้นให้มันเข้มๆตามรอยที่เราวาดไว้ โอ้ย ต้องระวังนิดนึงนะคะ ให้มันหนาๆ ตรงนี้ด้วย ใกล้เสร็จแล้วนะ สีสุดท้ายเลยสีดำ สีดำจะมาเริ่มกันที่ ดวงตา ตรงนี้ถ้าใครมีปากกาเมจิกนะคะที่หัวเล็กๆก็ใช้ปากกาเมจิกได้ ปากกาตัดเส้นนะคะอันนี้ในตาดำแล้วก็ถมสีดำไปเลย ฝั่งนี้ ให้ตัดเฉพาะแค่ครึ่งโค้งครึ่งข้างบนแค่นี้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องนะคะ ใส่ขนตาให้เขานิดนึงนะคะ3เส้นอ่ะ แล้วก็ ในตาดำ ในตาสีดำนะคะ แล้วก็สุดท้ายตรง ยางที่รัดตรงหางตรงนี้ไม่รู้มันคืออะไรน่าจะเป็นยาง ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะคะ เสร็จเรียบร้อย กับ เจ้าโพนี่นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การวาด Little Pony นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปว่าคุณครูจะสอนวาดอะไรนะคะ บ๊ายบาย